สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่หมอนก็ออกมาถ่ารถเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ารถสิไปมุกดาหาร มาถ่ารถ จักหน่อยก็รถเขาเจ้ามา หมู่ทางเซโนพู้นแหละ มาสู่ทางแบง เพิ่นให้เอามาถ่าก่อนว่าซั่น แม่หมอนก็มาถ่าอยู่นอกแคมทาง ร้านค้า ถ่าร้านค้า สิไปทำบุญงานผ้าป่าเด้อพี่น้องเด้อ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ออกมารออยู่แคมทาง เพิ่นโทรมาบอกแล้วเมื่อกี้นี่ ออกมาถ่าเด้อว่าซั่น รถกำลังสิออกว่าซั่น ขี่โดยสารไปด่าน แล้วก็เจ้าภาพเพิ่นสิมาลัดเอาอยู่ด่านเบื้องทางนั้นเนาะ รถก็มาเด้อพี่น้อง ขี่โดยสารนี่แหละไป เดี๋ยวให้รถไปวิดก่อนเด้อ รถยังบ่วิด เดี๋ยวสิข้ามไป ไปขึ้นรถก่อนเด้อ มีผู้ใดแน่ไปเห็นบ่
ค่ะ เพิ่นจะเอาสองคนลุย
มีแต่เฮาสองคนนี่
โดย
เอ้ย
สองคนก็ไปแม่เอ้ย ไปทำบุญ ไปทำบุญเด้อ
เออ ไปเอาบุญ เอาบุญ
บ้านโพนทัน บ้านอาญาเกษดาเด้อ
บ้านโพนทันบ่ที่เฮาสิไปนี่
โดย โดย บ้านโพนทัน
เออ ไป ไปพี่น้อง ไปทำบุญนำกันเด้อ ถือพี่สังแหน่ คือหนักแท้กระเป๋าฮะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า แตงน่ะถือไปสองสุด สามสุด แตงถือ
โอ้ย
แตงถือสามสุด
บ่ได้พักเลย ข้าวเตะ ข้าวเตะ ข้าวบ่เข้ามา เขาบ่ฮอดแต่ว่าเราก็ถ่าเฮาค่ะ
<laughs> นั่งลงน่ะบ่ได้ไป ค่ะ เกี่ยวข้าว เออ
โตบ่
เกี่ยวข้าว เพิ่นว่าบ่ได้เฮ้ย
บ่ เอายาเด้อ
เออ เออ เพิ่น
ยา
เพิ่นบ่ได้โม้ บ่ได้หยัง บ่ได้โม้ เออ เพิ่นว่าค่าข้าวว่าซั่น บ่มีผู้เกี่ยว ก็มีแต่เพิ่นคนเดียวเนาะ บ่มีไผซอยเด้อ ซั่นก็ลูกชายผู้หนึ่งนั่นแหละ เออ ขนาดนั้น ได้อีหยังมายังอันนี้ค่ะ
สิไปยำสลัด
ฮะ โอ้ นี่บ่
ได้ไปยำสลัด
เออ สิไปเฮ็ดยำสลัดบ่
เออ
เออ มื้ออื่นบ่ เออ ดีแล้วว่าตัวใด บ้าโธ่ งามมะลิสลัดนี่ เออ คักๆ โตละเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะ แม่นของโตหมดบ่นี่ แม่นหมดบ่นี่ ฉันมาบอกมาเป็นนี่
แม่น
เออ คักๆ เคย หมอนี่ เรียบร้อยโต แต่งแล้วบ่มีหยัง
<laughs>
ก็ยังว่าได้ไปทำบุญร่วมกัน เออ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง รถก็บ่มีหัดคนเนาะ
มีแห้งละไปนะ
โดยสารก็มีหัดคน
เนาะจะไปไปบ่ได้เนาะแม่เนาะ
เออมีแหงไปละไปจะได้ไปบ่ได้แม่นความ
สายพุทธเอาแล้วโมงคนหาชิ
อันนี้ก็แม่แขกเพิ่นเด้อศรัทธาแม่แขกมีข้าวจี
มีกลุ่มบุญเอาแล้วเฮ้ย
มีอันมาก
สายพุทธเอาแล้ว
แตงหมากนาวหมากถั่วดินเพิ่นสิไปเฮ็ดยำสลัดเครื่องยำศรัทธาของแม่แขกเด้อ
เครื่องยำสลัด
สลัดเพิ่นนี่ก็ซื้อสลัดนี่ก็แพงในโล50,000 90 บาทบ่ได้เกือบร้อยเนาะเกือบโลละร้อยผักสลัดนี่สลัดกรอบนะพี่น้อง
สลัดธรรมดา
ศรัทธาเพิ่นมีศรัทธาเพิ่น
ไปต้อนอาจารย์
ไปต้อนอาจารย์อาจารย์ยังเกาะสื่อ
เกษดา
โอ้อาจารย์เกษดา บ้านพนทันบ่จะไปนะ
บ้านคนทัด
บ้านพนทันจังหวัดหมกอันเดียวกันบ่
แม่ จังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
เออจังหวัดหมกเนาะ
อำเภอดงหลวง
เอ
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ออำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เออบ้านโพนทันอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร นี่ก็มาหอดด่านลาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ รอถารถออกก็ไป บรรยากาศได้ แดดแดด นั่งรอรถรอรถเมื่อจึงรอรถ พากันซื้อข้าวเหมามากิน <laughs> รถออกเลยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศสดๆ ไปแล้วข้ามสะพานแล้ว สวรรณเขตมุกดาหารคนก็หลายหลาย คนหลายเด้อ คนเต็มรถเลย โอ้แดด แดดจ้าขนาดเลย เอาแล้ว มิตรภาพไทยลาว ข้ามแม่น้ำของเลยเด้อบาดนี้เด้อ <laughs> น้ำของก็ลงหลายแล้วเนาะเออ ลงหลายแล้วพี่น้อง ลงหลายแล้วน้ำของก็ลงหลายแล้ว อยู่แถวนี้ก็หาปูหาปลาน้ำคลองกิน หาปลาขาย ใส่มองอยู่นี่นะ คราวเดียว ย่างไปก็ได้พี่น้องเอ้ย เออคันบ่มีแม่น้ำคลองขั้นกลางนี่นะ คันเพิ่นให้คนย่างก็โอ้ยย่างไปได้สบาย ไปหมกนี่ค่ะ บ่ได้ไกลเลยด่านลาวกับด่านไทย ขี่รถพอ5 นาที <laughs> นี่ เนาะ ถ่ายให้เบิ่ง ดนเลยแม่หมอนก็บ่ได้มาหมก วันนี้ก็มีเพื่อนแม่แขกชวนไปทำบุญ ก็เลยไปพากันไป แบบ ได้ร่วมกันว่าซั่นซะชวนปรับก็ไปปรับเราได้แม่หมอนก็ได้ ไปเฮ้ยไปบุญเพิ่นว่า เออ เพิ่นก็ ไปแล้วไปก็ไปว่ะ หักแพงกันได้แท้ใดพี่น้องเอ้ยเนี่ย หักแพงกัน
สบายดี
นี่บ่ในยามมื้อแลงมา กินนี่เลยได้แคบของเลย บรรยากาศ
เปิดใจดี ใจบุญ
บัดนี้ก็ขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นมาหับเอาเลยเด้อ
เอามีเน็ตบอก
ใส่ซิมไทย
ซิมไทยเลย
ใส่ซิมไทยสื่อซิมไทยใส่นี่ ขึ้นรถพากันไปแล้วเนี่ย
ยาก ร้านกันนั่น
พากันเดินทางเด้อบาทเนี่ย
ตลอดเมนูมือนะ แห้งแล้วบ่ตาย
พากันไปบุญเด้อพี่น้องบุญกฐิน
คันสิมาพยันรถไฟฟ้า
บ้านโนนทัน
บัตรยาเกษดา
วัดนาเกษดาแม่มอนก็ลืมอยู่เรื่อยเลยพี่น้อง <laughs> ซื้อยากแต่ก็เอิ้นยากเนาะ
จะล่อ
ไปบุญกฐินอัปเดตเส้นทางเด้อ
เท่าอันเบอร์เพิ่นก็บ่เห็นมิด
เส้นทางเมืองมุกดาหาร
โทรหาก็บ่รับตายาวบ่โทร เอ็งก็หมดเป็นพี่น้อง
นี่ก็มาหอดบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มาฮอดหิวข้าวกินข้าวมาเด้อ
แม่แขกเพิ่นก็หิวข้าวกินข้าว
แม่มอนบ่
นี่เจ้าภาพเพิ่นสิพากันสิเฮ็ดยำสลัดมื้อนี้ เฮ็ดยำสลัดกินว่าซั่น นี่หมู่บ้าน โนนทันเนาะแม่นบ่
แม่น
บ้านโนนทันอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ทอดปลา กินข้าวกับทอดปลาเพิ่นหิวข้าวแม่แขกเพิ่นหิวข้าว
มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นหิวข้าว กินแล้วแหละหิวข้าว
มาแต่แรกอยู่
นี่ก็
เป็ดก็แล่นน้ำหลัง
ได้ยา
ไปเบิ่งเมื่อขายอัน
มาฝาก มันก็เป็นตาย่านแต่เขาเห็ดนะ เห็ดขนาดนี้เขายังสูบอยู่เนาะ เขายังบ่เห็นย่านตายบางกว่าฮะ
แล่นออกมาจากคอก แต่โมง
เบิ่งนะกว่าเขา
ยังไปก้มเกลือ
เป็นตาย่านแท้
อาบน้ำกันนอนจะเลยนอน
เขายังสูบ
ได้เป็ดเขาก็
ตุ๊ด
เอาเงินมาจ่ายค่าจะสูบเนี่ยโ
ตุ๊ดหนึ่งจะได้ตัวซื้อนี่38บ่
80มาแล้ว50ไป
อันนี้ได้ 50 ปลาย เกือบ100 บาทเพาะ เกือบ100 บาท
โอ้ยก็เดี๋ยวไปเขามาถามมันเมื่อเราเอื้อจะพูดมาถามยากันเลยเอามาแต่เหืองคนน่ะ เออขอมาถามพังคำไม่แค่ก่อน
แล้วมันนี่ได้จักอันเถอะ
ปลาตัวปลากระเห็ดนั่น หลายคนแถวบ่อยู่ในเฮือนนี่
จักคน
จักคนอยู่เฮือนนี่
สี่คนมาแล้ว
สี่คน อันนี้บ่สาวลำวงเลย
อันนี้แหละชาวลำวง
สาวลำวงหมดเด้อพี่น้อง มื้อแรงเพิ่นก็สิไปเต้นแล้วนี่
เต้นแล้วแมลง
เต้นลำวงแล้วมื้อแรงนี่นะ
กูจะเป็นอะไรแล้วเขาว่า
เออ
มันนุ่ง
มีแต่สาวลำวง
ยันเขาอ่านกินขาไง
<laughs> จะอ่านกินขาใหญ่เหมือนซั่นมีแต่ บ้านในบ้านผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อเว้าผู้ไทย
บอกแล้วเขาไม่รับ
ผู้ไทยหมดบ้าน
ยายลำโทรหาอยู่เพราะมันว่ามารับมาแค่อยู่ เพิ่นว่าพี่น้องท่านนำปริมาบ่มาได้แต่จะค่อยได้มานั่งทากดตะบาย
เพิ่นไปท่าเอาอันแม่มอนกับแม่แขกจนว่า3 ชั่วโมง
ถูกแล้วจมแล้วก็จมอีกจมแล้วก็จม
จนว่า3 ชั่วโมงจังได้มาท่ารถซ่า
เฮ้ยเอาช่ำ
เพื่อรถสิออก บ่ได้ง่ายเพื่อรถสิออกมาก็ได้
ตัดถึง
บรรยากาศบ้าน บ้านโนนสะอาดพี่น้อง ใหญ่อยู่ได้บ้านอันนี้ก็ได้ บ้านใหญ่อยู่ได้ โอ้ย ลูกพลังน้อย <laughs> ลูกพลัง คุณ เหี่ยวแหละ เหี่ยวแล้วบ่ลูกพลังฮะ พลังน้อยนะ ฮะ มาแต่มาเบิ่งพลังน้อย
ครับ ครับครับ
พลังน้อยวะนี่พลังน้อยวะนี่
อาบน้ำก่อน
เฮิน
อาบน้ำก่อน
ป้าตอนนี้ฝรั่งน้อยอันนี้ ฝรั่งน้อยเด้อพี่น้อง <laughs> เนี่ยสิส่งบ่หัน อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดแล้วก็เด้อลาพี่ลาน้องไปเด้อบ่มีสร้าง ถ่ายรีวิว บ้านอัปเดตเส้นทางมาโอเคพี่น้อง